อาจารย์เต้ยใจดีครับ แล้วก็ friendly ความเป็น friendly มากเลยนะครับ เป็นกันเองสุดๆนะครับ แล้วก็โค้ชที่สอนก็เก่งกันทุกคนนะครับ แล้วก็ทำให้แบบไม่รู้สึกเกร็งเลย ครับ สวัสดีครับ ชื่อวรวุฒิเจริญทิติวงศ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อบอลครับ ธุรกิจส่วนตัวด้วยนะครับ แล้วก็เป็น full time trader ไปในตัวด้วย เราเห็น Bravo เขาไลฟ์หน้า Facebook นะครับ แล้วเราก็ลองเข้าไปดูก่อน
อะไรบ้างที่เราสามารถเทรดได้ QM อะที่เราวาดภาพกันทุกวันอะมันจะเข้ามาในหัวเราเลย
แต่ก่อนก็มีเรียนมาหลายที่ครับ แล้วก็มาเจอ Bravo ก็คือเราชอบเทคนิคของเขามากกว่า เขาสอนทั้ง technical นะครับ แล้วก็ mindset ด้วยนะครับ ก็คือได้ทั้ง2อย่างที่ดีมากครับ แล้วก็ทำให้เราพัฒนาตัวเอง มีการปรับปรุง mindset แล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยครับ ก่อนหน้านี้ครับก็คือเรียนแล้วเราลองทำตามเขา ปรากฏว่าเราไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับ แล้วก็มานั่งตบตีตัวเองอยู่พักหนึ่งนะครับ เจอ Bravo นะครับ แล้วก็ตั้งหลักใหม่ เซตศูนย์ใหม่เลยนะครับ ปรากฏว่าลองทำตาม Bravo ดู ปรากฏว่าประสบความสำเร็จครับ สังคม Bravo ครับเขามีค่าเฉลี่ยที่ดีกันทั้งหมดทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ ทำให้เราอยู่ในค่าเฉลี่ยที่ดีด้วยนะครับ เราก็จะแบบเป็นค่าเฉลี่ยที่ดี แล้วก็จะเป็นค่าเฉลี่ยที่ดีให้คนอื่นต่อไปได้ครับ อาจารย์เต้ยใจดีครับ แล้วก็ friendly ความเป็น friendly มากเลยนะครับ เป็นกันเองสุดๆนะครับ แล้วก็โค้ชที่สอนก็เก่งกันทุกคนนะครับ แล้วก็ทำให้แบบไม่รู้สึกเกร็งเลย เป้าหมายก็คือเป็น full time trader สามารถทำกำไรได้อย่างยั่งยืนครับ เราก็จะนำความรู้ที่เราได้นะครับไปช่วยเหลือคนรอบข้างนะครับ